อากาศที่เย็นจัดนะมาหลายวันก็ส่งผลกระทบในที่สุดแล้วเนี่ยถึงพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
ไม่ได้เลื่อนนะแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่จัดเป็นภายในอาคารแทนนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นวันไหนแล้วก็ทำไมถึงอากาศเย็นขนาดนี้คุณเยี่ยมยุทธ
ครับก็เป็นเงื่อนไขใหม่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็อากาศเย็นอยู่แล้วแต่สัปดาห์หน้าอากาศจะเย็นลงไปอีกแล้วก็แน่นอนว่าทาง VOA Thai ก็จะมีการรายงานจากสถานที่จริงในวันที่มีการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันจันทร์หน้าด้วยนะครับ
ครับ
สื่อหลายสำนักครับคุณรัตพลรวมถึงโซเชียลมีเดียของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นระบุว่าพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งนั้นจะต้องย้ายไปจัดในอาคารรัฐสภาสืบเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นจัดครับ ข้อมูลจากการพยากรณ์อากาศระบุว่าในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนั้น อุณหภูมิตลอดวันจะอยู่ที่ติดลบ ห้า องศาเซลเซียสเป็นจนถึงติดลบ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลยนะครับ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงนั้นการย้ายเข้าไปจัดพิธีในอาคารรัฐสภาจะถือเป็นพิธีเข้ารับตำแหน่งที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยครับ สื่อ The New York Times และ The Wall Street Journal รายงานครับว่าว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์และว่าที่รองประธานาธิบดี เจ ดี Vance นั้นจะสาบานตนรับตำแหน่งในอาคารรัฐสภาหรือว่า ยู เอส Capitol ในกรุงวอชิงตันโดยอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวไม่ประสงค์ออกนามผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นอกจากนั้นนะครับทรัมป์ยังโพสต์ในบัญชีแพลตฟอร์ม Truth Social ของตัวเองว่าเนื่องจากพยากรณ์อากาศที่เย็นจัดจึงได้สั่งให้พิธีสุนทรพจน์เข้ารับตำแหน่งรวมถึงพิธีสวดภาวนาและการแถลงอื่นๆนั้นไปจัดอยู่ในโดมของอาคาร ยู เอส Capitol และในโพสต์เดียวกันครับทรัมป์ระบุว่าแขกผู้มีเกียรติรายอื่นๆนั้นจะได้เข้าร่วมพิธีภายในตัวอาคารเช่นกันนอกจากนั้นกิจกรรมอื่นๆที่มีนั้นก็จะยังคงดำเนินต่อไปตามเดิม การจัดพิธีสาบานตนในอาคารเช่นนี้นั้นครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เลยนะครับในสมัยของประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนโดยความเคลื่อนไหวครั้งนี้นั้นมีขึ้นหลังคำยืนยันครับว่ารัฐบาลปักกิ่งจะส่งรองประธานาธิบดีหานเจิ้งเข้าร่วมพิธีซึ่งครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีผู้นำระดับสูงนั้นเข้าร่วมพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของผู้นำกรุงวอชิงตันครับ